คุณจะมีข่าวดีในความรักบ้างไหมเร็วๆนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าคุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย7ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็5ดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของคุณนะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอย ความรักอยู่ไหมนะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอยคนของใจไหม คนที่ทะเลาะกันไปในตอนนี้หรือเปล่านะคะ มีความฟุ้งซ่าน มีความคิดมาก มีความคิดถึง อยากเดินทางไปหาเขา อยากติดต่อไปหาเขา อยากให้เขาติดต่อมาเดินทางมาหาไหมนะคะ แต่จะติดต่อไปก่อนก็ดูจะเสียฟอร์มนะคะ เพราะว่าพลังงานของ5ดาบเป็นการทะเลาะกันนะคะ แล้วก็มีการหันหลังให้กันไม่พูดไม่คุยกัน มีการงอนกันนะคะ จะทักไปก่อนก็กลัวเสียฟอร์มไหม แต่ก็เฝ้าฝันอธิษฐานขอพรนะคะ ให้โดนจิตโดนใจเขาให้ทักมาหาคุณหรือเปล่านะคะ ประมาณนั้นเลย เรามาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณอีกนะคะ ใช่พลังงานของคุณไหมที่ว่ามานะคะ 3ดาบผิดหวังเสียใจนะคะ ขอพลังงานของคุณอีกนะคะ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ มีความคิดถึงนะคะ มีความเหงา มีความเศร้า คิดถึงคนที่อยู่ในใจนะคะ The Fool นะคะ อยากปลดปล่อยตัวเองให้ผ่านพ้น หรือว่าให้หลุดพ้นจากความรู้สึกตรงนี้ไหม อยากอยู่กับปัจจุบันนะคะ อยากมีกำลังใจที่ดี อยากรู้สึกดีนะคะ อยากมีความสุขในชีวิต อยากมีความรักที่ดีไหมนะคะ เบื่อแล้วที่จะต้องรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆแบบนี้ บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นเหมือนใจ รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้านะคะ ผิดหวังเสียใจนะคะ ยังไงอีก คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกนี้ไหมนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น หากว่าสถานการณ์ของคุณเป็นประมาณนี้นะคะ รู้สึกคิดถึงคนในใจรอคอยให้เขาติดต่อมานะคะ หรือว่าอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เป็นอยู่ในขณะนี้ คุณจะสมหวังไหมนะคะ หรือว่าคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับความรักไหมนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เป็นอยู่ในขณะนี้ไหมนะคะ The Hierophant นะคะ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ลดอาการฟุ้งซ่านของตัวเองนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ มีสติกับตัวเองนะคะ The Hierophant เป็นพลังงานของนักบวชนะคะ ทำใจเย็นๆ ทำใจให้นิ่งๆ ลดการฟุ้งซ่านก่อน ทุกปัญหามีทางออกนะคะ พลังงานของ The Magician นะคะ เอาปัญหามาวางไว้ แล้วก็คิดดีๆว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น เกิดมาจากอะไร สาเหตุอะไรคือปัญหา แล้วก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ไหมนะคะ ทุกๆปัญหาสามารถพูดคุยกันได้ แก้ไขกันได้ด้วยการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าต้องมีเหตุผล ต้องมีใจเย็น ไม่ใช้อารมณ์นะคะ1เหรียญนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ขอแค่คุณมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ รับฟังซึ่งกันและกัน เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วต้องเป็นผู้พูดที่ดีนะคะ ต่างคนต่างฟังกันและกันนะคะ เวลาพูดก็ให้มีเหตุผลนะคะ แล้วสิ่งต่างๆจะสามารถแก้ไขได้นะคะ ยังไงอีกนะคะ หากว่าคุณได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุผลด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้อีก The High Priestess ความลังเล ความสงสัย ความหวั่นไหว ความไม่แน่ใจนะคะ การคิดวนไปวนมานะคะ คิดแล้วคิดอีก ยังไงอีก อาจเป็นไปได้ว่าหากว่าคุณได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุผล ด้วยความรักด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนที่มีให้กันนะคะ ความลังเล ความไม่เชื่อใจกันและกันนะคะ ความสับสนในใจ สิ่งที่คุณคิดวนไปวนมา หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก ขุ่นมัวในใจนะคะ ไม่สดใสนั้น จะเริ่มดีขึ้น สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นนะคะ 8 ไม้เนาะ เป็นไม้ที่พุ่งตรงมาข้างหน้านะคะ เป็นสถานการณ์ที่จะค่อยๆดีขึ้น Strength นะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรคุณจะสามารถรับมือกันได้ ไพ่ออกมาบอกคุณค่อนข้างบ่อยนะคะ ว่าต้องมีเหตุผล อบอุ่นอ่อนโยน จริงใจ ไม่ปะทะนะคะ พลังงานของ The Hierophant นะคะ The Magician King ถือถ้วย แล้วก็ Strength นะคะ เป็นพลังงานที่เน้นย้ำมากๆนะคะ ว่าพูดคุยปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุผล ด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เลี่ยงการใช้อารมณ์การปะทะการโต้เถียง การโต้แย้งกันนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยปรับความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังไปได้ต่อนะคะ สามารถไปได้ไกลด้วยนะคะ ไปได้ไวขึ้น พัฒนาได้ไกลขึ้น หากว่าคุณกับเขาสามารถพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ พูดคุยกันด้วยเหตุผล เอาความรักมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันอย่างเปิดใจนะคะ สิ่งไหนที่ปรับปรุง สิ่งไหนที่อยากให้ปรับปรุง สิ่งไหนที่อยากให้แก้ไข สิ่งไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยขอโทษกัน แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ จะมีข่าวดีในความรักเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหม ในคลิปนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันงอนกันแล้วยังไม่ได้หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วคุณก็ยังคงมีใจให้เขาอยู่ คุณยังไม่หมดใจ คุณยังคงรอคอยเขาอยู่ ก็ลองพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ลองลดทิฐิของคุณลงก็ได้นะคะ ทักเขาไปก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็พูดคุยกันด้วยความเข้าใจด้วยความรักที่มีให้กัน แล้วความรักของคุณจะไปต่อได้นะคะ